สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนอลิจะชวนมาทำผัดหอยลายสีหอยลายผัดพริกเผาใครชอบทานเมนูนี้แล้วก็ออยลี่ไปเด็ดพริกกันเลยดีกว่านี้ออยลี่จะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าที่ลุงข้างบ้านเขาปลูกไว้แต่ออยลี่แอบไปเด็ดของเขาทุกวันเลยค่ะจุๆไว้นะเพื่อนๆอย่าเอ็ดไปค่ะเมื่อเด็ดพริกเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมน้ำล้างหอยกันเคล็ดลับการล้างหอยให้สะอาดนั้นเราต้องใส่พริกแห้งลงไปนะคะแล้วก็คนคนคนสักพักนั้นก็แช่ทิ้งไว้ไปเลยค่ะสิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงขั้นตอนนี้จะทำให้หอยคายขี้ดินออกมามาล้างก็จะสะอาดมากขึ้นด้วยค่ะเราก็เอาหอยมาซาวน้ำเปล่าประมาณ สี่ถึงห้า รอบนะคะงั้นก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะทุกคนสูตรนี้อลิจะลวกหอยก่อนนะคะเวลาเอามาผัดแล้วจะได้รู้ว่าหอยกินได้ทุกตัวมีหอยที่ติดแต่ขี้ดินลงมาค่ะการลวกหอยลายของเรานั้นเราจะใช้ระยะเวลาในการลวกประมาณห้านาทีพอค่ะเมื่อหอยเริ่มเปลี่ยนสีปากหอยเริ่มอ้าก็ตักผักขึ้นมาใส่น้ำเย็นได้เลยค่ะอย่าลวกหอยนานจนเกินไปนะคะหอยของเรามันจะเหลือตัวจิ๊ดเดียวจะกลายเป็นผัดเปลือกหอยลายแทนไปค่ะเมื่อหอยเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็ตักขึ้นมาพักเหมือนที่ออลี่บอกเลยนะคะทุกคนย้ำว่าต้องเอาไปน็อกน้ำเย็นนะคะที่หอยจะได้ไม่หดไปมากกว่านี้นั่นเองจ้าจากนั้นก็มาตั้งกระทะต่อเลยค่ะน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยด้วยกระเทียมสับหยาบประมาณ สี่ถึงห้า เม็ดค่ะก็ผัดให้กระเทียมหอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านไปเลยจ้าขัวขัวโคเรโคเรเล็กน้อยพริกชี้ฟ้าแดงของลุงข้างบ้านค่ะกลิ่นนี่จามฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยเลยค่ะทุกคนนี้เราจะมาปรุงรสกันบ้างดีกว่าค่ะเพื่อนๆหอยนางรมตาอรี่ขยี้ใจสองช้อนโต๊ะซอสปรุงรสฝาเขียวเสียวเป็นโรคไตเอาไปเลยค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะตามมาด้วยน้ำตาลทรายแดงรสชาติเพิ่มความหวานอีกหน่อยประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะเผาตาแม่ประณีขายหอมใส่ลงไปเลยค่ะล้างขวดพริกเผาก็ใส่ลงไปด้วยนะจ๊ะนั้นก็โคเลโคเลเลยค่ะผัดทุกอย่างให้มีกลิ่นหอมไปเลยนะคะทุกคนพริกเผาเราจะใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะแล้วแต่ตามสะดวกตามที่เราชอบได้เลยค่ะทุกคนระวังนิดนึงนะคะเพราะพริกเผามีรสหวานใส่เยอะก็งดน้ำตาลไปก็ได้ค่ะนำหอยที่เราลวกสุกไว้อะค่ะเอามาผัดโคเรโคเรให้เข้ากันหยุดสุดสัปดาห์เวลาของครอบครัวแบบนี้ใครกำลังหาไอเดียเมนูอร่อยทำไว้วันรวมญาติรวมมิตรเลยค่ะเมนูนี้เป็นเมนูอาหารเด็ดประจำครอบครัวของหลายครอบครัวเลยค่ะสูตรหอยลายผัดน้ำพริกเผาเรียกได้ว่าใครเห็นแล้วต้องเป็นเปรี้ยวปากอยากกินไว้เลยนะคะวิธีทำทำนั้นง่ายสุดๆเลยค่ะทุกอย่างเริ่มเข้ากันแล้วก็ใส่ไผ่โหระพาลงไปอีกเล็กน้อยคนต่ออีกสักหน่อยก็สามารถทำเมนูหอยลายผัดพริกเผาออกมาได้จานใหญ่ๆยิ่งใครหาซื้อหอยตัวลายๆตัวใหญ่ๆเนื้ออวบๆบอกเลยค่ะว่าเด็ดเฟอร์เรียกได้ว่ากินกันเพลินทั้งบ้านอร่อยจัดจ้านหมดจานไม่รู้ตัวเอาละค่ะถ้าใครเห็นมาถึงขั้นตอนนี้แล้วคนขาเตรียมคดข้าวสวยให้ดีค่ะหรือจะกินเป็นข้าวต้มก็ได้นะคะรับรองว่ามีเบิ้ลอย่างแน่นอนค่ะหอยคลุกเคล้าได้เท่าที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะทุกคนขนาดพากไปน้ำลายก็จะไหลไปแล้วค่ะทุกคนค่ะส่วนเย็นนี้ใครจะทำเมนูนี้ทานถ่ายรูปมาอวดอารี่บ้างนะคะทุกทุกคนค่ะถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ให้อารี่ด้วยนะคะถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้อารี่และครัวยิ้มเย้ยด้วยนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะจุ๊บๆ